สวัสดีครับอยู่ผมแบงค์ บุญกวี เที่ยวงานอบตเช่นเคยครับ ไม่ใช่งานวัดนะ ก็จัดร่วมกันระหว่างอบตกับ วัดนะครับเป็นงานบุญ ผะเหวดเทศน์มหาชาติ คืนนี้น่าจะเป็นบิ๊กวันปะทะมวยนะครับ นี่ก็ร้านค้า ช่วงนี้ก็น่าจะเป็น ช่วงของ โซวงหรือเปล่าไม่มั่นใจ บัตรร้อยยี่สิบเด็กหกสิบอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ข้างทางป่ายูคา ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายครับ งานเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิ้นสุดก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ครับวันที่ยี่สิบสี่ ผู้คนก็ ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อของก่อน นะออกจากร้านขายปลาหมึก อปพลก็นั่ง นั่งชิว ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของเล่น เด็กน้อย ผมว่ามันแพงเกินบัตรร้อยยี่เด็กหกสิบ น่าจะเปิดแล้วแหละ มีปลาโป่งละปลาโป่งยิงปืน ก็สไตล์งานวัดทั่วไปแต่ต่างกันที่ไม่ได้จัดอยู่ในวัด จัดอยู่อบตนะครับ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ล่วงเลยเวลามามากพอสมควร เจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับ